สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch ตัว เอส อี นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ เช่นเคยนะครับ ให้ดูไปแล้วก็เช็คไปนะครับ เพื่อความชัดเจนเนาะ มันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรอยมือผมนะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ หน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ รอบๆเครื่องนะครับเนี่ยสภาพสวยมาก สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับนี่นะฮะ
สองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
นะครับ อ๋อเสียงดังฟังชัด <laughs> โอเค นี่นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีรายละเอียดนะครับ ด้านหลังเนาะ Apple Watch นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอส อี รุ่นสองนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี พี เอส นะครับผม โอเค นี่นะฮะ ตัวเม็ดมะยมนี่นะครับ กดได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ กดได้ปกติเลย แล้วก็หมุนได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ ทัชสกรีนหน้าจอก็ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ฮะ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค มาดูภายในตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เริ่มจากจอภาพเลยนะครับ นี่ฮะ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ระบบเสียงนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็มาเช็คกันที่สุขภาพแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็แอปต่างๆนะครับผมที่มีใน Apple Watch เนาะ มีแบบ เอ่อ ที่ฮะวัด heart ลง heart rate นะครับ ออกกำลังกายนะครับผม มีทุกอย่างเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ จะมีเป็นตัวสายล็อกนะครับ แล้วก็เป็นสายเส้นยาวนะครับสำหรับคนข้อมือใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็เป็นสายเส้นสั้นนะครับสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวสายชาร์จให้ด้วยนะครับ เรียกว่ามากันครบกล่องเลยนะครับ นี่ฮะ มาดูหลังเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็น Apple Watch นะครับ ตัว เอส อี นะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสองนะครับ นี่ฮะ Gen สองเนาะ เป็นสี Star นะครับ หรือตัว Starlight นะครับ เป็นสีแบบออกเงินเงิน บอกไม่ถูกครับ เหมือนดาวอะ <laughs> ตัวนี้ตัว จี พี เอส นะครับ เรียกว่ามาครบกล่องนะครับ ประกันเหลือนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ